ประชาชนคือกุญแจ ประเด็น MOU 43 ถึง 44 กับประชามติที่น่าสนใจอนุทินเผย ถ้าถามผมผมเลิกไปแล้ว แต่ทำไมถึงต้องให้ประชาชนตัดสินใจมาพูดคุยกันเลย ในโลกการเมืองที่ซับซ้อนประเด็น MOU 43 ถึง 44 ระหว่างไทย กับกัมพูชากลายเป็นจุดประสงค์ที่น่าสนใจอย่างมาก เมื่อนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เผยแพร่ว่าการยกเลิก MOU 43 ถึง 44 อาจจะเป็นการให้เกียรติประชาชนมากกว่าแต่ทำไมถึงต้องให้ประชาชนตัดสินใจ มาพูดคุยกันเลย แล้วทำไมถึงต้องให้ประชาชนตัดสินใจ นายอนุทินอธิบายว่าการยกเลิก MOU 43 ถึง 44 ไม่ใช่การโยนภาระให้ประชาชน แต่เป็นการให้เกียรติมากกว่าเนื่องจากประเด็นนี้เกี่ยวข้องกับอธิปไตย และความมั่นคงของประเทศ ซึ่งมีความแตกต่างทางความคิดที่ทอดยาวมานานกว่า 20 ปี และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คน อาจจะพลาดไปว่าการให้ประชาชนตัดสินใจเป็นการยอมรับภูมิปัญญาของประชาชนว่าพวกเขาสามารถทำความเข้าใจและตัดสินใจได้ด้วยตนเอง แต่ที่นี่คือจุดที่น่าขัดแย้ง บางคนอาจจะคิดว่าการยกเลิก MOU 43 ถึง 44 ควรเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการประชามติแต่นายอนุทินกลับเชื่อว่าการให้ประชาชนตัดสินใจเป็นการให้เกียรติและยอมรับภูมิปัญญาของประชาชน ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจและน่าขัดแย้งอย่างมาก แล้วคุณคิดยังไง หากคุณเป็นผู้ตัดสินใจคุณจะเลือกยกเลิก MOU 43 ถึง 44 หรือไม่ ทำไม มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันเถอะ การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเป็นเรื่องสำคัญในการสร้างความเข้าใจและหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทย ในที่สุดนายอนุทินยังเพิ่มเติมว่าการศึกษาผลการประชามติจะช่วยให้ทราบว่า MOU 43 ถึง 44 ยังคงเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย หรือไม่หากผลการศึกษาชัดเจนว่าไม่เป็นประโยชน์ก็อาจจะยกเลิกได้ทันทีแต่ทุกอย่างต้องรอผลการศึกษาจากคณะกรรมาธิการวิสามัญก่อน ซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญและจำเป็นเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเข้าใจประเด็นอย่างลึกซึ้ง